ก็ไม่มีอะไรต้องเสียเอาละครับ คราวนี้ผมจะทำให้ดูแล้วว่า หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สามารถเอามาแทนที่ถ่านได้หรือไม่นะครับณตรงจุดนี้คือผมสังเกตดูแล้ว เหมือนบอร์ด บี เอ็ม เอส จะช็อตนะครับแล้ว ผมจึงต้องใส่แบตเตอรี่สองอันมาควบกันแต่รอบนี้ผมจะเอาแบตเตอรี่ตัวนี้ออกนะครับแบตใหญ่ตัวนี้ออก อ่าจากที่สังเกตดูก็จะมีอยู่สองอันใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้ผมจะเอาออกนะครับเพราะว่า อีกสาเหตุหนึ่งคือมันเทอะทะด้วยนะครับเทอะทะน่ารำคาญ และอีกสาเหตุหนึ่งก็คือมัน คือแบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ก้อนเดียวก็เอาอยู่แล้วนะครับอ่าอีกข้อหนึ่งคือจะไม่เห็นจุดต่างนะครับจะไม่เห็นความต่างว่าเออถ้าเกิดว่าถอดแบตตัวใหญ่ออกนะครับตัวเนี้ยออกมันจะเป็นยังไงนะครับ สิ่งเนี้ย สิ่งเนี้ยก่อนที่จะทำเราต้องเราต้องถอดอันนี้ออกก่อนเนาะ อันนี้ผมทำสำเร็จรูปไปแล้วนะเป็นคือผมจะทำให้คลิปมันจบไปเลยว่าเออถ่านหนึ่งแปดหกห้าศูนย์สามารถใส่ได้นะครับแต่ต้องขอย้ำก่อนว่าวงจร บี เอ็ม เอส มันช็อตนะครับหรือมันพังนั่นเองมันเลยทำให้ตัวจอเนี่ยมันติดติดดับๆนะครับถ้าสังเกตอยู่ในคลิปก็จะเห็นว่ามันติดติดดับๆจริงนะครับอ่าณตรงจุดนี้คือถ้าเกิดว่ามันไม่ได้อ่ะ ก็แห้งนะครับคือมันก็ไม่ได้เป็นไรหรอกมันก็แค่แบบ มันมันก็แค่แบบอะไรนะไม่ติดแค่นั้นเองนะครับมันก็จะติดติดดับเหมือนเดิมนะแต่ถ้าเกิดว่ามันได้นะครับ อ่านี่อันนี้ก็เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวทำการปิดเครื่องก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยโอ้โหเยี่ยแม่งกระเด็นกระดอน อ่าปิดเครื่องไง ปิดเครื่อง ใจจริงสามารถถอดได้เลยเพราะว่ามันเป็น เอส เอส ดี นะครับมือถือเป็น เอส เอส ดี แต่ว่าไม่จำเป็นนะครับคือไม่อยากจะทำให้มันพังไวขนาดนั้นไง อ่ะเอาละ ทีนี้ ทีนี้นะครับอันนี้คือแบตเตอรี่อ่าวงจร บี เอ็ม เอส ของมันนะครับอ่านี่แบตเตอรี่เอาละ ส่วนเครื่องนี้ผมเปลี่ยนแบตเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เรียบร้อยนะครับอ่าเป็นตัวที่ผม เออคิดว่ามันใช้ได้แต่มันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับก็ไม่ดีอยู่ดีเอาเป็นว่าผมจะใช้แบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์เข้าแทนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเข้าแทน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็จะไม่มีการเปลี่ยนอีกแล้วอืมก็คงจะไม่มีการเปลี่ยนแล้วครับเพราะว่าหนึ่งแปดหกห้าศูนย์เป็นแบตที่ดีที่สุดแล้วนะในปัจจุบัน เอาละผมจะตัดออกนะครับผมจะเอาออกเลย อันนี้แบบนี้ผมจะเอาออกเลย เยอะจริงครับ เอาละทีนี้ นี่ครับเห็นนะแบบเพียบเลย อันนี้ อ่านี่ครับ เราจะ นี่ปึ๊บ เราจะบัดกรีออกก่อนนะครับขั้นแรกคือต้องบัดกรีออกก่อน ต้องบัดกรีออกทั้งหมดก่อนอ่าโอเคหลุดแล้ว อันนี้เอาไว้ใส่กับแบตพวก สี่พัน แอมป์นะครับหรือว่าหัวเว่ยรุ่นต่อไปนะครับหัวเว่ยสองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปดอันนี้ผมทำต่ออย่างนี้นะครับก็คือผมได้ทำการต่ออ่าเกียร์มองไม่เห็นนะ ไอเดีย อุ้ย ไง โอ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย เต็มเลย ย เอาละทีนี้ เดี๋ยวผมจะทำการ อันนี้ผมได้ทำการต่อแบบนี้นะครับ ต่อจากตัว R มา เพราะว่าผมลองวัดดูแล้ว ลองวัดดูแล้วตัวเนี้ย คือตัวนี้ บี เอ็ม เอส แต่ละรุ่นนะครับ บี เอ็ม เอส ของแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันนะครับ ขอย้ำว่าไม่เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้คืออย่าหาทำนะครับ ถ้าเกิด บี เอ็ม เอส พังก็เออวัดได้นั่นแหละ <laughs> มันก็วัดได้นั่นแหละว่าตรงตรงไหนมันต่อมันต่อออกมาจากตรงไหนนะครับ แล้วทีนี้ขั้วลบมันมันมันต่อตรงจากตรงไหน แต่ก็อย่าหาทำครับ เดี๋ยวทำเล่นๆไปเล่นๆมาแล้วก็แบบ ไม่แน่นอนนะครับ คุณผู้ชมอ่ะบางคนอาจจะไม่แบบไม่ได้เซียนไม่ได้ไม่แน่นอนอ่าและไม่มีเครื่องวัดบางครั้งคือเราจะงงมากนะครับ บางครั้งคืองงมาก อันนี้ต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับ ขอย้ำไว้ก่อนทำเลย เอาละ นี่เดี๋ยวผมจะ ทำให้มัน ทำให้มันต่อแบบนี้เลยนะครับ ทำให้ต่อแบบ ต่อตรงตรง ตรงตรงสิเฮ้ย แหมอะไรเนี่ย ต่อตรงอันนี้ครับคือ โอ้ยเชื่ออะไรวะเนี่ย เอาละ เสร็จเรียบร้อย นะครับ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเนี่ยแค่นี้นะครับ แล้วทีนี้เออคือต่อจากตรงจุดไหนมั่งครับ คือต่อจากจุดจุดตรงนี้นะครับ นี่คือขั้วลบอ่าขั้วลบจะเข้ามา B บวก B ลบตรงนี้ จะต้องมี บี เอ็ม เอส ควบตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เอาไว้ขุดบิตคอยน์ด้วยนะ คือข้อดีของการขุดบิตคอยน์นี่คือน่ากลัวมากนะครับ คือถ้าเกิดว่าเอาแบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์มาเล่นขุดบิตคอยน์อย่างเงี้ย คือมันสุดๆเลยนะครับ อันนี้เป็นความลับของทาง อ่าของทางพวกขุดบิตคอยน์ที่เขาไม่ยอมบอกเรานะครับ บางครั้งเขาขุดบิตคอยน์มาแล้วแบบเออเขาได้ดิบได้ดีมา เพราะว่าอย่างนี้เลยนะ ขอย้ำไว้ก่อนนะครับ อ่า แต่ของผมบอกว่า เอ้าทำก็ทำดิ เออนั่นแหละใครจะใครอยากจะทำก็ทำไปดินะครับสำหรับผมนะ นี่เห็นนะครับเอ่อถ้าเกิดว่าเราวัดดูดีๆ เราจะได้ สี่จุดสอง นะครับ อ่า เราวัดดูดีๆ เราจะได้ สี่จุดสอง เห็นไหม สี่จุดสาม เลยเหรอวะ อ่ะ นี่ สี่จุดสาม เลยเหรอ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แบตจะพังไหมเนี่ย เอาละ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ ทำกันต่อนะครับ ต่อ ต่อจากตรงนี้ บี เอ็ม เอส มันไม่ตัดป่าวะ หรือว่า บี เอ็ม เอส มันตัดอยู่แต่ว่ามัน มันแบบ มันแบบ มันไม่ได้โง่อะไรขนาดนั้นนะโว้ย บี เอ็ม เอส ที่ไม่รู้ว่ามันจะดียังไงใช่ไหม จะดียังไงของมันวะเนี่ย อันนี้ฝั่งนี้ก็ได้โนฝั่งนี้ ปึ๊บเอาลงฝั่งนี้ก็ได้ อ่ะ เอาประมาณนี้ก็ได้ อ่ะ นี่นี่นี่ ประมาณนี้เลย เราก็จะพยายามแบบทำให้แบบ ใจจริงก็ใช้กาวร้อนด้วยก็ได้นะครับ ใครแบบ เดี๋ยวผมจะลองก่อนไง ผมจะลองแบบ sample ดูก่อน เออ sample เดี๋ยวปิดตรงนี้ด้วยไม่ดีกว่าเหรอ เอาปิดไปแล้วดีกว่า ลืม โถ่เฮ้ย ฉลาดน้อยอีกแล้ว อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้คือต่อเข้ากับ บี เอ็ม เอส แล้วก็เปิดเลย เห็นไหมครับ นี่คือแค่ถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ แต่ต้องมี บี เอ็ม เอส นะ บี เอ็ม เอส ต้องมี บี เอ็ม เอส ข้างในนะครับ อ่า ตัวนี้ คือการมี บี เอ็ม เอส ช่างมันเถอะ การมีวงจรป้องกันไฟเกินเนี่ย มัน มันค่อนข้างดีนะครับ เอาละ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ เราก็จะเข้าสู่กระบวนการ เออ นี่กระบวนการ ห้าสี่ แป๊บนึง ขออนุญาต จะมีทั้งหมดในนี้จะมี บี เอ็ม เอส สองตัวนะครับ ก็คือประจุมันใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าแบต LiPo เนี่ยมัน มันเพิ่มกระแสนะครับ ก็คือมันแปลกตรงที่มันสามารถแบบรันกระแสเพิ่มขึ้นไปได้แบบ เออเท่าตัวนะครับ กระแสเต็มเนี่ยเพิ่มขึ้นไปได้เท่าตัว แต่กระแสลดก็อาจจะลดลงไปได้เท่าตัวเช่นกันนะครับ ใน ในความเป็นจริงนะ มาครับ เปลี่ยนที่อยู่ของแบตแล้วนะครับ <laughs> เปลี่ยนฝั่งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแม่งจะพังหรือว่าแม่งจะติดนะครับ มันคงไม่ มันคงไม่พังไวขนาดนั้นหรอก นะ ขอร้อง ขอร้องเลยอย่าพังเลย <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยนี่ นี่ แล้วเดี๋ยวเราตัดตรงนี้นะครับ เอาแผ่นนิกเกิลมาตัดเอาก็ได้ นี่ ตัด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 จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ตัด เห็นไหมครับ เราก็จะตัดได้ อ่า เรียบร้อยนะครับ มันก็จะไม่กวนจอเราเนาะ เอาไว้ขุดบิตคอยน์ เอาไว้หาเงินนะครับ ทำไมถึงมีมือถือเยอะ ก็มันหาเงินได้ ปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปิ๊บปิ๊บปิ๊บเอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ใส่นี่เลยนี่หว่า เฮ้ย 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 <laughs> หลุด ไอ้สัสได้ดับเลย ไอ้เชี่ยแม่ง อะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ยเหี้ยเหี้ย อ่านี่เสร็จเรียบร้อยเลย นี่ ถ้าทำอะไรก็ควรจะมีกาบมีอะไรมั่งนะเด้อ ไม่ใส่กาบอะไรเลยไม่ไง ก็หลุดอย่างนี้หรือ เอาไหนอะไอเนี้ย ปึ๊บนะครับ ปึ๊บปั๊บซวบซับ นี่ แล้วก็เอาใส่อย่างนี้ เฮ้ยทำไมน็อตมันมันเพิ่มขึ้นมาวะ น็อตมันเพิ่มขึ้นมาเว้ย จากสองอันเป็นสามอันเฉยเลย <laughs> รอบนี้น็อตไม่หายเว้ย อันนี้ครับปึ๊บ นี่ แล้วก็กันมันหลุดนะครับ กันให้มันหลุด เอาเฮ้ยยังไม่ติดเหรอ ไม่ใช่พังไปแล้วเหรอ โอเค ได้แล้วนะครับ เหนียว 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 <laughs> โคตรเหี้ยเลยนี่ยาย เสียงยังนี่ เอาละทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะติดแบบติดแบบธรรมดาหรือว่าจะติดแบบ critical นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาล่ะหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จภารกิจแล้ว ไอ้เครื่องนี้เป็นรุ่นเดียวกันนะ เครื่องนี้นะ รุ่นเดียวกันนะครับ อืมใช้ได้ ใช้ได้เป็นปกติ อันนี้บอกว่าผม ผมแบบต่อแบบโง่ๆนะครับ ก็คือต่อแบบเนี้ย เออ ก็สามารถเอามาวางไว้ เนี่ย เอามาขุดบิตคอยน์เอามาทำอะไรได้เลยนะครับ สบายๆ ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวแบตจะบวมอีกแล้วนะครับ ก็คือแบตมันไม่บวมหรอกนะ ยาวเลย เอาละครับ จบแล้วนะครับ ก็คือใช้งานได้นะครับ อ่า ใช้งานแบบไหนนะครับ ก็คือใช้งานแบบ แบบเนี้ย เดี๋ยวเอาให้ดู นี่นะครับ ก็คือปั๊มเกม ใช้โหลดหนักๆได้ แล้วก็ชาร์จได้นะครับ ชาร์จได้แบบไหน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ผมกดไปเลย นี่ ชาร์จได้ เห็นไหมครับ จะสังเกตดูว่าเราจะเห็นว่ามันชาร์จได้ เห็นไหม นี่ เราจะเห็นว่ามันชาร์จเข้านะครับ นี่ อ่ะ โอเค เราใช้โหลดหนักๆได้ แล้วชาร์จเข้า แล้วแบตอยู่นะครับ อ่ะ ด้วย หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หรือว่าด้วยถ่าน ด้วยถ่านก้อนนะครับ ถ่านชาร์จ คือมัน มันเป็นจุดหนึ่งเลย มันเป็นจุดหนึ่งของความประสบ เอ่อ การประสบความสำเร็จของกลุ่มของพวกขุดบิตคอยน์ หรือว่ากลุ่มของพวก เอ่อ แบตเตอรี่ตระกูลอมตะ หรือจะเอาแบต แอล ที โอ มาใส่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่า อ่า อันนั้น อ่า อันนั้นก็ถือว่าเป็นความ อ่า ความ ความอะไรอะ ความสำเร็จ ความ ความ เอ่อ ไม่ยุติธรรมของคนที่แบบ คนปกติอ่ะ คือคนปกติเขาไม่ทำกันอ่ะ เข้าใจปะ แต่เราอ่ะ มันโคตรจะไม่ปกติเลย ผมก็วางแผนไว้เหมือนกันว่าผมจะเอาแบตพวกเนี้ย หรือมือถือพวกเนี้ยไปขุดบิตคอยน์ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะกินความร้อนสูงมากๆนะครับ บิตคอยน์มันหน้าตายังไง อ่ะ เดี๋ยวเอาให้ดู แอปขุดบิตคอยน์ แอปขุดบิตคอยน์ไหนวะ อ่ะ เวลัสไมเนอร์นะครับ พอเวลาที่เราเริ่มการขุดเนี่ย เดี๋ยวตัวนี้มันกำลังฟาร์มกันอยู่ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเรายกเลิกกันไปนะ เพราะเราจะ เราจะทำการขุดบิตคอยน์ผ่านตัวเครื่องพวกนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ นี่ นี่คือการขุดบิตคอยน์นะครับ คือพอเรา run run เนี่ย ซี พี ยู มันจะกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้แต่คอมเองก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิด run auto run ให้ดูครับ มันกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ใครที่บอกว่า โอ้ย โอ้ย ก็กำไรแค่บิตคอยน์อ่ะพี่ มันก็แค่บิตคอยน์อ่ะ อ่า บิตคอยน์ก็เฮียละ เดี๋ยวดูนะครับ ในคอมนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าในคอมเป็นยังไงนะครับ เอาละทีนี้ เดี๋ยว อ่า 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 นี่ miner ดูนะครับ ผมจะแก้ไข ซี พี ยู ให้มันกินประมาณ สิบ สิบหกเลยอ่ะ ให้ ให้เลย สิบหก เลย ให้เลย สิบหก คอ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู จากที่สังเกตนะครับ นี่ จากที่เราสังเกต เราจะเห็นว่า อ้าว มันขุด อ้าว ใช่ มันขุดครับ เห็นไหมครับ ใช่ มันขุด แต่มาดูอ่ะ มาดูตรงนี้ครับ อยากเห็น มาดูตรงนี้ครับ hash rate ร้อยเปอร์เซ็นต์สะใจหรือยังล่ะครับ นะครับ อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์สะใจหรือยัง ในขณะที่เราได้เก้า เก้าจุดห้า อ่า เก้าจุดหกสาม นะครับ เก้าจุดหกสอง ขึ้นอยู่กับความร้อนครับ ถ้ายิ่งความร้อนสูง ซี พี ยู ก็จะขุดได้น้อยลงนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวเรามาดูเนี่ย ซี พี ยู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้าหรือเปล่านะครับ และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอา เอาดูขบวนการอะ ขบวนการทั้งหมดนะครับ ขบวนการทั้งหมด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนี่ย เวลัสไมเนอร์ นะครับ เวลัส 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 นะครับ เป็นเหรียญบิตคอยน์นะครับ อันนี้ใช้ ซี พี ยู ขุดนะครับ เนี่ย หก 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 เต็มเลยนะครับ เนี่ย กินพลังงานสูงมาก ขีดแดงขึ้นมาเลยเนี่ย เห็นไหม แดงนะครับ แดงเลย แดงเถือก <laughs> บอกตามตรงว่าแดงเถือกนะครับ แดงแบบเผือกๆเลย คือแบบ ซี พี ยู เน่าอ่ะ แบบบ้านระเบิดอะครับ แบบไอ้เหี้ยแบบนอนอยู่ๆแล้วแบบ ควันขึ้นอ่ะ เคยเห็นว่าแบบไอ้เหี้ยแบบ มันหาเรื่องตายกันชัดๆอ่ะ เข้าใจปะ เนี่ยขุดบิตคอยน์ <laughs> อันนี้จะเป็นไปไม่ได้เลยว่าจะไม่ระเบิดนะครับ ระเบิดแน่นอนครับ อ่า บอกตามตรงระเบิดแน่นอน ผมปิดก่อนแม่งหนักมากครับ อาการหนัก นี่ก็คือ การขุดบิตคอยน์นะครับ เนี่ย เนี่ยเรามาดูเนี่ย เนี่ยเห็นนะ นี่คือสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนะครับว่า อ่า อัตราของ ซี พี ยู อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นยังไงนะครับ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้เลยเว้ย มันแดกเยอะมากนะครับ ถ้าเราตั้ง ถ้าเราตั้งค่านะ เรา แต่เราก็สามารถลด เทรดมันลงได้ แต่จะได้รายได้ได้น้อยลง เอาเหรอ คุ้มเหรอ ไม่คุ้มนะครับ การลดเทรดมันไม่คุ้มกันอยู่แล้วนะครับ กับการที่แบบซื้อเครื่องละเป็นพัน ซื้อเครื่องละเป็นพันมา แล้วก็เอามาขุดได้วันละบาท สองบาทนะครับ ได้วันละสองบาท อ่ะ ให้สุดๆเลยสองบาท ผมรู้ เนี่ย เครื่องนึงอ่ะ ขุดได้ประมาณ กี่บาทวะ หนึ่งจุดหก บาท ถึงสองบาทนะครับ ถูกแจ็คพอตหน่อยก็ได้สามสิบบาท อ่า แจ็คพอตนะ นี่ต้องเยอะจริงนะครับ ดังนั้นอ่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมลอง เอ่อ ลองไปพิจารณาดูว่าการใส่แบตอย่างเงี้ย มันคุ้ม มันคุ้มค่าหรือเปล่า มันคุ้มทุนหรือเปล่านะครับ มันคุ้มกับสิ่งที่เรา พยายามวิจัย พยายามทดลองมาไหม สำหรับผม โคตรคุ้มเลย นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมไม่ได้แบบขนย้ายไปไหนอยู่แล้วนะครับ อืม อันนี้ผมก็จะทำการ ฟาร์มต่อไปนะครับ